แหลน แล้วก็ตัวเล็ก
แมนค่ะ
ตัวแบบรีบเข้าเอว
ใช่
แต่อันเนี้ยหนูสั่งคัดแบบว่าขอเกรดที่ดีที่สุด
มาแล้ว
เกรดที่เขาส่งเวียดนาม
ใช่
ราคาจะไม่ได้ถูกนะลูกค้างานงานมันจะได้แบบสวยอะแต่ลูกค้าจ่ายสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
แอล ศูนย์หนึ่ง
แต่ได้งานที่ไปขายได้จริง
ใช
ทำราคาได้
่
blazer
อะเดี๋ยวลูกค้าลองดูงาน อันนี้มันอาจจะไม่ได้ oversize แบบใหญ่จ๋าเพราะคนจีนเขาไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ
blazer มาก
ใช
แต่มันก็ไม่ได้ติดเล็กแบบเข้า
่ใช่
เล็กจิ๋ว
เอวจิ๋วแบบนั้นนะลูกค้า
เหมือนรุ่นอื่นๆที่เคยผ่านมา
อืม
ใช่ ตัวเนี้ยถือว่าเป็นสูทที่สวยที่สุดที่มี
ใช่ สูทอันเนี้ยสวย
อู้
แล้วก็ผ้าดีด้วยลูกค้า อ่ะ ลูกค้าดูรีวิวเลย
เหมือนของญี่ปุ่นเลย
แอล ศูนย์หนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋า
ขึ้นไม้แขวนให้ด้วยจ้า
สูทแฟชั่นหญิงนะ สูทแฟชั่นหญิงเนี่ย
อุ๊ย
สีสันคละเลย
ของ เอชแอนด์
นะคะ
เอ็ม ค่ะตัวนี้
แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ
สีสันคละเลย
ลูกค้าไปดูป้ายเอา
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
ถ้าใครแบบเป็นสาวแบบตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ใส่เป็น blazer ได้นะคะ
อุ๊ยทรง blazer อ่าใช่ใช่ใช่ blazer เยอะนะ
ใส่เป็น blazer ได้นะคะ รุ่นเนี้ยนะ ลูกค้าเนี่ย ลายสก๊อตสีดำก็ผ้าใหม่
อุ๊ยนี่อ่ะคู่กันหน่อย
ทรงสวยมากลูกค้า
เอาเซ
ทรง blazer ได
งานสวย
แล้วราคาไม่แรงบอสเบส
้
สี่สิบกิโล สามพันห้า
อุ๊ย
สามพันห้า
ราคาด
นึกว่าจะแพงกว่านี้
ี
โอ้ถูกมาก
สามพันห้าเต้าอั้นลูกค้า
สามพันห้าเท่านั้น
yellow ทำดีอีกแล้วอ่ะ
มีกี่ลูก
เออ
มีลูก
มีไม่
ขออนุญาตติด
ใหม่สี่
เยอะหรอก
กระดุม
รีวิวหนึ่ง
มีแค่ห้าลูก
ใช้เหลือแค่ห้าลูกแล้วเนี่ย
อู้ย ลูกค้าดูดิทรง
ผู้ชายใส่ได้มอสเข้ากล้องสิ
ได้หมดเลย
คัดชายได้นะ ไม่ต้องติดกระดุมเดินเข้ามาเลยเท่ๆ เออยืนข้างแอดวีเดินไปไหนเรากูยังไม่ลูกค้ากูยังไม่ทันติด
เดี๋ยว เดินไปให้คุณดู
เออเดินมาให้ฉันดูเหรอ
ดูให้ฉันดูทำไม
นะคะเนี่ย คุณแม่มันได้เห็นไหม ใครที่เคยเจอแบบสูทแบบว่า
งานสวยเลย
ว้า
บานเย็น
ว
อุ๊ย ตัวนี้น่ารักมากกระดุมหัวใจ
แดง อะไรอีกนะ
น่ารัก คิ้วๆ
ส้ม
เขียว เขียวกสิกร
เขียวกสิกร
ชมพูออมสิน
ม่วงไทยพาณิชย์ เออ ชมพูออมสิน เหลืองกรุงศรี
เออ
ส้มแบบการไฟฟ้า
ส้ม
ชมพูบาร์บี้ทอสอเหรอ
อย่างเงี้ย ใช่ แม่เล่นรุ่นนี้ได้เลย เพราะว่ารุ่นเนี้ย
อ่ะเนี่ยลูกค้างานงานที่มันจะเจอในจีนอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้
ที่เยอะๆอ่ะ
แน่
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ลูก
มีมาหนึ่งตัว
เป็นเพชรมาเลย
นอกนั้นที่ดูอ่ะแบบทันสมัยเลย
อุ้ยอันนี้สวยนะ
กำลังมัดให้
ลูกค้าเห็นไหม
นะคะ
blazer เยอะอยู่
จัดเลยนะ สามพันห้าร้อย บาท
อ่ะรหัสลูกรีวิว
รหัสลูกรีวิว
รหัส
ดอเด็กแปดเจ็ด ดอเด็กแปดสิบเจ็ดค่ะ คุณลูกค้าขา ส่วนลูกใหม่ยอยักษ์ยี่สิบสี่ค่ะ เอาสิลูกค้า
เออสวยสวยสวย
รีวิวดอเด็กแปดเจ็ดลูกใหม่ยอยักษ์ยี่สิบสี่
ติดกระดุมให้
เอาให้ทัน เอาให้ได้ เอาเลย
อุ้ยทรงสวยมาก
งานสวยมากมีแค่ห้าลูกเองลูกค้า
เนี่ยเดี๋ยวลงไลฟ์อะหมด เชื่อสิ เพราะว่าขาสูตรวันนี้ขาสูตรยังไม่เห็นมาเลยขาสูตร
สูตรอุ้ยอันนี้สีม่วงพาสสวยมากเลย ม่วงพาสเทล ว้าย
สีดีนะแม่
สีเลิศสีเลิศ
ถ้าแบบว่าถ้าไม่บอกว่าจีนอะแอปแอปขายหนูแอปแอปขายไปเกาหลีหนูขายได้อยู่นะเนี่ย นะฮะ
ดูด้วย
ถ้าแบบมันมันแบบว่ามันมันเวอร์วังหรือว่ามันติดแบบเพชรแต่แบบอะไรหรือแบบมันติดแบบทรงแบบว่าทรงทรงจีนอะทรงซอทรงทรงอาเจกอาเจอาอีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะบอกอยู่แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อวานหนูเปิดเช็คแล้วคือผ่านเลย
ค่ะ เออ ผ้าใหม่
blazer เนี่ยได้เลย
ใหม่มากลูกค้าอันนี้
นะคะเนี่ยเนี่ยมันนะคะของวิโชว์ของไมโชว์อันเนี้ยเป็น blazer ได้ทรง
อ่ะพี่
blazer ได้ สามพันห้าร้อย แม่สี่สิบกิโล
ราคาดีมากเอาดี
ใช่ราคาดีมากดอเด็กแปดเจ็ดลูกรีวิวลูกใหม่ยอยักษ์ยี่สิบสี่
ถูกถูก ครับผมเนี่ยไม่เห็นปะ เนี่ยทรงเขาแบบแฟชั่นเลย blazer match ได้หมด
แล้วก็อย่าลืมนะใครที่ยังแบบว่าไม่ได้ไปรีวิวความประทับใจให้กับสบายออเดอร์รีวิวเล็กๆสั้นๆง่ายๆได้ใจความแม่ไม่ต้องยืดยาวก็ได้นะคะหน้าเพจนะคะลูกค้าจ๋ารับคูปองนะคะ
อุ๊ยขยับราวมานี่หน่อย
อุ้ยสี
ลากราวมาข้างหลัง
ส่วนรับรับคูปองซักอบฟรีของ Wash Express นะน้องวัวนะคะเ
เอาไม่เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใส่นี้
พราะว่าสบายออเดอร์ตอนนี้ collab กับ Wash Express แล้วแล้วก็ลูกค้าไปใช้ฟรีครั้งแรกหรือครั้งต่อไปเขาอาจจะมีส่วนลดให้ลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าสบายออเด
สวยมากค่ะ
ทร
อร์นะเท่านั้น
อ่ะ
ิม
หยิบบนราวโชว์เลย
มาค่ะลูกค้าจ๋า ทรงสูทสไตล์แบบ blazer แฟชั่นสูทลำลองใดๆ
เนี่ยลูกค้าดูสิ สามพันห้า
อุ๊ยสูตรกุยกาย
ว้าย
สามพันห้าเท่านั้น
คุยไกลแบบเลิศๆตัวมัมสุดๆนี่ลูกค้าเอาเหอะจริงๆตอนนี้สูทหญิงหนูเหลือแต่เป็นสูทวูนะ สูทวูแจ็คเก็ตหญิง
สวยฉ่ำ
ก็หมดแล้ว
ปกติถ้าเป็นสูทของญี่ปุ่นน่ะจะดำ
นี่ดูนี้ดิ
จะได้สีเข้มอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะอุ๊ยวีสวยมาก
อันนี้สีเยอะมาก นะสวยมากลูกค้าอ่ะสีชมพูอีกสักตัว
สวยมากอาใส่ไปลูกสีม่วงใส่ไปลูกเอาสีม่วงใส่ เนี่ย
โอ
สวยมาก
เอาตัวสามร้อยห้าสิบรีดขายเลยลูกค้า
้ เลิศมาก
นะคะได้อยู่แล้วอะ มันได้อยู่แล้วแม่ นะ รุ่นนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะงานสูทแฟชั่นหญิงนะคะรีวิวยังว่างนะดอเด็กแปดสิบเจ็ดลูกใหม่ยอยักษ์ยี่สิบสี่
นี่เลย ครับเอาได้เลยเอาได้เลยลูกค้า
เอาอันนั้นมาเซลหน่อยกระโปรงไหมพรม
สี่สิบกิโลสามพันห้า
เอาลูกนู้นจ้ะ ในสุดนู่นเลย
อ่ะนี่ลูกค้า อ่ะเหลือสี่ตัว
น้องไม้น้องไม้นี่ตรงโน้นนี่ ข้างล่างข้างล่างข้างหลัง
อ่ะมาแม่อุ๊ยลูกค้าถามหาทวิตเยอะเวอร์ นี่อุ้ยแม่อันนี้คือแบบสวยมากเลยอ่ะ
กระโปรงไหมพรมเราบอกราคาเท่าไหร่อ่ะเปิดจองอะจองในไลฟ์อ่ะ
ใครจะเอฟนะ